พลโทเจ้ายอดศึกประธานสภากู้รัฐฉานใต้ได้ให้สัมภาษณ์ในรายการ Intelligence ทาง Voice TV เกี่ยวกับข้อตกลงในการหยุดยิงกับพม่าว่าเริ่มต้นจากการเจรจากัน2ครั้งคือวันที่ 19 พฤศจิกายนและในต้นเดือนธันวาคม ซึ่งมีตัวแทนพิเศษของพลเอกเต็งเส่งประธานาธิบดีของพม่ามาพูดคุย โดยได้มีการยื่นข้อเสนอแลกเปลี่ยนกันฝ่ายละ4ข้อรวมทั้งหมด8ข้อ โดยฝ่ายรัฐบาลพม่าได้ยื่นข้อเสนอให้ทั้งสองฝ่ายยุติสู้รบกัน แต่งตั้งคณะกรรมการประสานงานและเปิดสำนักงานเจรจาระหว่างกัน หากไม่พกพาอาวุธให้อนุญาตเข้าพื้นที่เคลื่อนไหวซึ่งกันและกัน สุดท้ายกำหนดวันเวลาและสถานที่ในการพบเจรจากันครั้งต่อไป ส่วนฝ่ายกองทัพรัฐฉานใต้ได้เสนอให้ทั้งสองฝ่ายยุติการสู้รบกัน แก้ไขปัญหาทางการเมืองร่วมกัน ขอเขตพื้นที่เพื่อการพัฒนาและสุดท้ายปราบปรามยาเสพติดร่วมกัน
มีหลักการยื่นให้เขา4ข้อ
อืม
อูหว่องมินก็รับไป ให้นายกเต็งเซ็งหรือกรรมการของเขาที่ เนปิดอร์
ครับ
แล้วก็หลังจากนั้นก็เรานัดกันอีกที่หนึ่งไปพูดคุยกันที่ตองกี
ครับ
วันที่1วันที่2ก็พูดคุยกันตกลงกัน ว่า ภายสภาก่อกู้รัฐฉานก็ หลักการ4ข้อเราเห็นด้วย พม่าก็ นายกเต็งเสียงก็ หลักการของสภาก่อกู้รัฐฉานยื่นไป4ข้อก็เขาเห็นด้วย
ครับ
นั่นก็เซ็นสัญญาหยุดยิงกันไปนะครับ
อืมครับครับในข้อตกลงของฝ่ายทาง สภากู้ชาติรัฐฉานเนี่ยเรื่องของการที่จะขอพื้นที่พิเศษอันนี้คือเพื่อการพัฒนาเนี่ยอันนี้คือเป็นรัฐอิสระหรือเป็นอะไรฮะคือพื้นที่พิเศษที่ว่านี่คืออะไร
พื้นที่พิเศษนั้นไม่ใช่ว่าพื้นที่พิเศษหรอกครับเพียงแต่ว่าเป็นพื้นที่ที่ สภาก่อกู้รัฐฉานจะตั้งปกใหญ่
อืม
อยู่ พัฒนาเรื่องครอบครัวทหาร
อ๋อครับ
ประชาชนที่หนีภัยอยู่ในป่าในเขาที่ไม่มีที่อยู่
อืม
นั่นแหละครับจริงๆไม่ใช่ว่า
ครับ
พื้นที่พิเศษอะไรเลยครับ
อืมครับ
เจ้ายอดศึกยังได้กล่าวอีกว่าเป้าหมายที่จะให้รัฐฉานเป็นอิสระจากพม่ายังคงเป็นขั้นตอนถัดไป ซึ่งข้อตกลงหยุดยิงในครั้งนี้ถือเป็นขั้นตอนแรกเท่านั้น อย่างไรก็ตามรัฐบาลพม่าคงจะต้องเจรจากับอีก4ฝ่ายที่เหลือซึ่งก็คาดว่าจะมีการหยุดยิงในเร็ววันนี้
ขั้นตอนแรกเนี่ยเราต้อง หยุดยิง หยุดยิงเนี่ยหมายถึงว่าหยุดยิงจากพูดคุยเจรจาทางการเมือง
ครับ
อันนั้นมันต้องเป็นไปขั้นการเมืองไปแล้ว
อืม
ตอนนี้เราประกาศแถลงการเรื่องหยุดยิงก่อน
อืม
เรื่องขั้นเจรจาการเมืองอันนี้เรายังไม่มี
ครับครับ
ต้องขึ้นอีกขั้นสองก็ พื้นที่ปกใหญ่ของสภาของผู้ราชาน
นอกจากนี้ยังได้เปิดใจว่ารัฐฉานใต้มีความมั่นใจในการเจรจากับรัฐบาลพม่า เนื่องจากในช่วงที่พลเอกเต็งเส่งขึ้นเป็นประธานาธิบดี ก็ได้ประกาศว่าจะสร้างสันติภาพในพม่าให้เกิดขึ้น และยังประกาศย้ำว่าจะเจรจากับทุกฝ่ายทุกกลุ่มการเมืองเพื่อให้เกิดสันติภาพ ก่อนหน้านี้ในการประชุมสุดยอดผู้นำเอเชียตะวันออกที่เกาะบาหลีประเทศอินโดนีเซีย พม่าประกาศว่าจะสร้างสันติภาพกับกลุ่มกบฏและทยอยปล่อยตัวนักโทษทางการเมืองผ่อนคลายการควบคุมเสรีภาพในการแสดงออก ขณะเดียวกันนางฮิลลารีคลินตันรัฐมนตรีต่างประเทศของสหรัฐได้เยือนพม่าอย่างเป็นทางการในรอบ 50 ปี เมื่อวันที่ 1 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยสหรัฐประกาศจะยกระดับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันให้มากขึ้นหากพม่ามีการเปลี่ยนแปลงและปฏิรูปประชาธิปไตยในประเทศอย่างจริงจัง ติดตามการสัมภาษณ์เจ้ายอดศึกในรายการ Intelligence วันศุกร์ที่ 16 ธันวาคมนี้ทาง Voice TV